เรา <laughs> เราก็แบบว่าฉลาดแกมโกงไงเสร็จปุ๊บแล้วทำไงอ่ะครูก็ให้ถอดไปหมดเลยแล้วก็อายอายนะเขาเรียกว่าโคตรโคตรโคตรน่าอายนะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตามใจฉันวันนี้นะคะ เราไม่ได้เจอกันนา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 นมากๆแล้วนะคะสำหรับวันนี้ว่างค่ะ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวที่ใครหลาย ๆ คนมันเน่อยากรู้ใช่ไหมล่ะ ไม่ไม่มีใครอยากรู้ เขาเรียกว่าโคตรโคตรโคตร เขาเรียกว่าโคตรโคตรโคตรน่าอายนะทุกคน มันเป็นโคตรโคตรเลยล่ะสองอย่างนี้นี่อายที่สุดเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวไปฟังกันดูนะคะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอายแล้วแบบว่าโอ๊ยโอ๊ยชีวิตนี้ฉันไม่ <laughs> ฉันไม่อยากทำให้มันอายกว่านี้แล้วล่ะค่ะ เรื่องน่าอายเรื่องที่หนึ่งไปฟังกันเลยค่ะ คืออย่างนี้ เอ่อ ตอนสมัยเด็กๆนะ เราก็เรียนโรงเรียนวัดอะนะบ้านนอก เป็นเด็กขากันมากๆเลยเหมือนกัน ไปโรงเรียนก็เป็นแบบเขาเรียกแก๊งอะเป็นหัวหน้าแก๊งอะไรประมาณนี้แหละเนาะ เอ่อเป็นโรงเรียนวัดนะทุกคน โรงเรียนก็อยู่ใกล้วัดถูกปะ มันจะมีต้นไม้ แบบพวกของกินอะต้นกระท้อนต้นมะขามอะไรอย่างเงี้ย ตอนวัยเด็กเราก็ใส่กระโปรงเลยจ้ากระโปรงบานๆนะคะ แล้วก็ พาเพื่อนๆไป ครูตีระฆังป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 ังนั่นคือต้องมาเก็บขยะใช่ไหม เราก็ไม่ได้ไปเก็บขยะกับเขาหรอก เรา <laughs> เราก็แบบว่าฉลาดแกมโกงไงแบบ อ่าเพื่อนไปกันสี่ห้าคนไปไปวัด ที่วัดเขามีกระท้อน เราก็ไปขึ้นกระท้อน ขึ้นทั้งกระโปรงนั่นแหละขึ้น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 ไป แล้วก็เก็บกระท้อนลงมา เสร็จปุ๊บเราก็ต้องดูเวลากัน โอ้เขาให้เก็บขยะประมาณสิบห้านาที เราก็ขึ้นต้นกระท้อนสิบนาทีใกล้ๆเวลาเก็บขยะเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมเราก็ไปบังเอิญบังเอิญทุกคนวันนั้น กระโปรงมันไปเกี่ยวกับเขาเรียกกิ่งไม้ใช่ไหมมันขาด ทีนี้เราก็พยายามลงแล้วก็ลงไม่ได้ ไปสายทำไงล่ะ คุณครูให้วิ่งเขาเรียกรอบสนามหญ้าใช่ไหมมันจะเป็นหญ้าเจ้าชู้อะเต็มกระโปรงไปหมดเลย อันนั้นคือประสบการณ์ที่แบบว่า อายเพื่อนอีกอย่างหนึ่งโดนลงโทษ เรื่องน่าอายเรื่องที่สองนะทุกคน <laughs> ทำไมอ่ะ ไม่อยากฟังเหรอ ฟังหน่อยก็ดีนะ อันนี้คือ เราจะเป็นเด็กที่แบบว่าอยากไปโรงเรียนมากตอนเด็กๆ ไปกับพี่ชายเนาะ ก็ไปเรียนกับพี่ชายไม่ได้ ก็ต้องไปเรียนอีกชั้นหนึ่ง เสร็จปุ๊บ คุณครูให้ไปนั่ง แบบเขาจะนั่งสลับผู้หญิงผู้ชายสลับกันแบบนี้แหละ นั่งคู่นั่งคู่นั่งคู่จะเป็นเก้าอี้ที่แบบว่ายาวๆนะทุกคนแบบไม่ได้เก้าอี้ตัวเดียวใช่ไหมก็จะเป็นเก้าอี้แบบยาวๆก็นั่งคู่กันผู้หญิงผู้ชายเสร็จปุ๊บ โอ้ย ทำยังไงนะ ปวดฉี่ แล้วปวดฉี่เนี่ยเขาต้องทำยังไงเนี่ย คุณครูไม่ให้ออกไปแน่เลยอะ สักพักหนึ่ง เออ คนที่หนึ่งออกไปเขาไปยืนพูดอะไรกับครู <laughs> แล้วก็ยกมือแล้วก็สวัสดี สวัสดีค่ะครูแล้วก็เดินออกไป กลับมา อ่ะนั่งไปเรื่อยนั่งเรียนอีก โอ้ยปวดมากแล้วปวดมากมากไม่กล้าออกไป ไม่รู้เขาจะพูดยังไงเวลาออกไปใช่ไหมเสร็จปุ๊บ <laughs> พอก็มีคนออกไปอีกไปพูดอะไรก็ไม่รู้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอะไรก็ออกไปอีก เสร็จปุ๊บ ทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวนะชี <laughs> ฉี่ราดเลยค่ะทุกคน <laughs> ฉี่แบบกางเกงคนนั่งข้างๆอ่ะเป็นรุ่นพี่เปียกหมดเลยเหม็นฉี่ทั่วห้องเลย จำได้จนทุกวันนี้เลยพี่เขาชื่อเพลิงทารานะคะเพลิงทาราทำไมเธอไม่ดูน้องน้องฉี่ได้ไงทำไมเธอไม่เอาน้องไปฉี่ผมไม่ทราบครับ ไม่ทราบครับ เสร็จปุ๊บแล้วทำไงอ่ะกูก็ให้ถอดไปหมดเลยแล้วก็อายอายนะพาไปพี่ผู้ชายเขาพาไปห้องน้ำแล้วก็ถอดหมดเลยกางเกงกางเกงในหมดเลยแล้วก็ไปยืนรออยู่นั่นแหละแล้วเขาซักผ้าเขาซักกระโปรงแล้วก็กางเกงให้ด้วยสะบัดสะบัดสะบัดแล้วก็มาใส่ต่อยืนแบบว่าโอ้ยทุกคนแบบเย็นไปหมดเลยคาบนั้นอ่ะแบบว่าฉี่ราดแล้วทีนี้ครูก็บอกมานี่เลยมามาทำไมทำไมไม่มาขอครูออกไปข้างนอก หนูพูดไม่เป็นค่ะหนูไม่รู้ว่าจะพูดอะไรประมาณนี้แหละ เสร็จปุ๊บครูก็บอกว่าก็มาบอกครูว่าก็ อ่าสวัสดีค่ะครูคะขออนุญาตไปห้องน้ำไปปัสสาวะไปอุจจาระก็ว่าไปเราก็ไม่รู้นะประสบการณ์แบบว่าในวัยเด็กใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่าก็ลองดูนะมันก็ขำๆดีนะใครๆก็แบบว่า <laughs> มีเรื่องเฮี้ยวๆในโรงเรียนถูกไหมใครมีประสบการณ์ที่แบบว่าเฮี้ยวกว่านี้ไหมแบบไม่ไม่ได้เฮี้ยวสิแบบเป็นเรื่องน่าอายมากกว่านี้ไหมก็ลองลองเม้นต์มาดูนะ นะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามเจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวจะมาทำคลิปเรื่อยๆนะคะทุกคนคอยติดตามกันนะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ